สวัสดีค่ะ นี่อันนี้ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ถ้าไปย้อนดูของเดือนที่แล้วเนาะเพิ่งจะติดไปนะคะกับ P-SAVE จ้ะนะคะ อันนี้ติด P-SAVE ไป อันนี้เป็นรถเครื่องดากอนเนาะ
ครับผมดากอนอีตัวดากอนไอ
อ่าเป็นดากอน อ่าอีซูซุดากอนไอนะคะ ติดเป็นรถบรรทุกกระจกเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยว่าติด P-SAVE จริงไหมเนาะติดไปประมาณเดือนนึงแล้วนะคะ แล้ววันเนี้ยพี่อ่ะเขาติดแล้วเขาชอบวันนี้พารถเพื่อนมาอีกคันหนึ่งบรรทุกกระจกเหมือนกันทำกระจกเหมือนกันเนาะอ่ะ
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายอ่ะอันนี้เป็น เอส แอล เอ็กซ์ นะคะเป็นเอ่อเชฟตาหวานใส่สามตัวหน้าเครื่องเหมือนกันของพี่เขาใส่สามตัวหน้าเครื่องเหมือนกันเขาไปใช้มาเดือนนึงแล้วอ่ะวันนี้เขาอยากจะมาบอกผลว่ามันเป็นยังไงมันรู้สึกแบบ Amazing มันประทับใจยังไงอ่ะเป็นยังไงมั่ง เป็นยังไงมั่ง
อ๋อไอ้พิเศษเลยเหรอ
อ่า
คือมันประหยัดสุดยอดอ่ะ
เนาะ
อ่าคือใช้งานนี่ มันต้องลองด้วยตัวเองถึงจะรู้นะ
อืมตอนแรกพี่มาพี่ก็ยังงงๆเพราะพี่ไม่รู้จักพอพี่ติดไปปุ๊บก็กลับมาโทรโทรหาปุ่มเฮ้ยปุ่มมันดีจริงว่ะอะไรใช่ไหมที่พี่เล่าให้หนูฟัง
อ่าเพราะว่า ปกติเนี่ย อ่าใช่ใช่
อ่า
คือปกติเนี่ยถ้าออกทำงานเนี่ยผมจะเติมน้ำมันวันละสามร้อยทุกวันเลยนะแล้วก็หมดทุกวันด้วย
อ่า อ่า
พอติดไอ้ตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ย คือมันเห็นผลต่างคือสามร้อยเนี่ยจากวันนี้กลายเป็นสองวัน
จากว่าจริงๆเติมสามร้อยทุกทีอะใช้เติมอย่างเงี้ยทุกวันถูกไหม
ทุกวัน
แล้วเราไปออกตลาดก็คือไปกลับในวันหนึ่งสามร้อยมันต้องหมดถูกป่ะแล้วแล้วนี่การว่าที่หนูเล่าพี่เล่าให้หนูฟังก็คือการว่าสามร้อยเนี่ยใช้ได้สองวัน
หมดหมดทุกวัน ใช้ใช้ได้สองวัน
อ่าก็คือประหยัดเหมือนสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
มันเหลือเชื่อเลยนะ นี่มันเหลือเชื่อเลยจริงๆอ่าแล้วผมบรรทุกหนักด้วย
<laughs> เพราะรถเขาบรรทุกหนักมากแล้วก็ต้องกดคันเร่งตลอดที่พี่บอกหนูเนาะมันทำให้ใช้รอบเยอะแล้วกินน้ำมันก็คือวันหนึ่งอะสามร้อยต้องหมด
อ่า ต้องหมดหมดทุกวัน
ต้องวิ่งไปตลาดทุกวันตามเส้นทางเดิมอะหมดแต่นี่กลายว่าสามร้อยได้ใช้ได้สองวัน
ครับผม อ่า
แล้วกดเหยียบยังไงที่พี่ใช้มันถึงประหยัดขนาดนี้
ก็พูดถึง เวลากลับคือมันต้องปรับไอ้นี่ไว้นะมันมันไม่ใช่ว่าเหยียบแค่ตลอดไม่ใช่นะคือคือเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยแต่ปล่อยแต่ปล่อย
อ่าแตะปล่อยแตะปล่อย ก็คือการว่ารถมันไหลเองได้จริงใช่ไหม
เออให้ให้รถมันไปของมันเอง
แล้วรถมันไหลเองจริงใช่ไหม
จริงครับจริงอันนี้จริง
อ่า
อันนี้รับรองได้การันตีได้
แค่ไม่แตะเลย
แค่ไม่ได้คือปล่อยให้มันไปตามปกติของมันเลยอะ
อืมแตะช่วยนิดหน่อย
แต่ช่วงนี้หน่อยที่จะเป็นบางครั้ง
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงวิ่งแซงอะไรนี่ก็กดได้ตามปกติ
อ่า
แล้วก็ถอนคันเร่งเลย
ถอนคันเร่งแล้วรถมันพุ่ง
เออรถให้คือคือถ้าเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนี่รถมันพุ่งดีนะ
ใช่ไหม
เออรถมันพุ่งดีกว่า
ลืมน้ำหนักของว่ามีหลังรถเลย
เออคือมันจะเบาขึ้นอะรถมันเบาขึ้นมันมันออกตัวได้เร็วกว่า
อืมติงต้นมาจริง
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วควันดำเป็นไง
เพราะควันดำนี่ไม่มีนะ
หายเลย
ปกติตอนเช้านี่สตาร์ทนี่
อืม
ปกติควันนี่ต้องเยอะแต่เดี๋ยวนี้คือควันน้อยแทบไม่เห็นละ
ใช่ไหม แทบไม่เห็นเลย
แทบไม่เห็นเลย
เมื่อก่อนควันตามตูดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อว่าข้างในมีของจริงๆนะคะเป็นกระจก
เออควันควันเยอะ เออมีของ มีกระจก อ่า
เนี่ยเป็นตู้บรรทุกกระจก
อ่าเพราะว่าไอ้เออ
ขายกระจกตหนักมีโครงเหล็กนะอันนี้ก็เอามีมีโครงเหล็ก
ที่คุมมาคือ กลัวฝนมันตกไงนะคุมมา
ต้องคุมไว้
อ่าครับผม
เขาไปออกตลาดทุกวัน
ไปทุกวัน
อ่าไปที่เดิมทุกวัน
ไปได้ขายของไปทุกวันบางทีก็ไปทั่วหมดถ้าไม่มีงานก็ไปทั่วหมด
อ่า ใส่สามตัวก็คือจำนวนตัวกันใส่นะคะไม่เหมือนกันแต่ละรถรุ่นนะคะเพราะว่าตามทรงเครื่องเนี่ยพอติดไปปุ๊บฟังผลวันนั้นติดเสร็จก็ฟังผลเลยเนาะ
ครับตรงนั้นอ่ะ
ไหลเลย
วันแรกที่ผมมาติดนะนะคือออกจากนี่มาติดเสร็จก็คือเหยียบไปเลยคืออยากจะรู้ว่ามันประหยัดจริงไหม
ออก อ่า
เขาไปถึงว่านี่เชื่อไหมครับน้ำมันไม่หมดแล้ววิ่งได้อีกสองวันอ่ะ
พี่พี่พี่บอกว่าพี่ขับกลับอ่ะพี่กะว่าเดี๋ยวจะขับแล้วเดี๋ยวมันหมดตรงไหนจะไปแวะเติม
เออหมดหมดตรงไหนก็จะแวะเติมตรงนั้น
ใช่ไหม
ใช่
แล้วการว่าขับเพลินจนถึงบ้านเอ้ายังไม่ได้เติมเลย
ถือว่า เออน้ำมันไม่หมดน้ำมันไม่หมด
<laughs> ปกติจะต้องเติมสิต้องต้องแวะปั๊มนี้ประจำใช่ไหม
ปกติต้องเติมครับอ่าเติม ปกตินี่ถ้าน้ำมันลงขีดนี่ต้องเติมแต่วันนั้น
อ่า
คือในใจอยากจะลองว่ามันประหยัดจริงไหม
ก็คือลองกดดูอ่าลองลากดู
อ่าคือเหยียบไปเป็นร้อยเลยนะผมเหยียบไปเป็นร้อยเลยนะ
ใช่ไหม
อ่า
ก็คือเออลองดูว่าแหมติดมันดีจริงไหมวะ
ปกติ ก็คิดว่าจะถึงประมาณนี้น้ำมันมาแค่นี้คือที่จะถึงขีดนะยังยังไม่ถึงขีด
อืม นั่นขนาดเหยียบนะยังเหลือกลับบ้าน
ก็ยังขนาดยังเหลือขนาดนี้ คือมันแปลกมาก
นะต้องใช้เองแล้วจะรู้ใช่ไหมคะอ่ะ
เออต้องต้องใช้เองถึงจะรู้ครับผม
พอตอนเพราะตอนแรกเขาก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร
เออ
แต่พอใส่ไปเองแล้วจะรู้เองว่ามันดีจริง
นั่นแหละ
และ
ของอันเนี้ย
และไม่ได้แค่สวมด้วยเนาะไม่ได้แปลงอะไรเลย
ถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยคือมันต้องมาลองเองถึงจะรู้
นะ
อันนี้นี่ผมรับรองนะคือไม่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 ได้อวยนะนี่ไม่ได้อวยนะอันนี้เรื่องจริง
ขายมาจะสามสิบปีแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
แล้วมันดีที่ว่าไม่ได้แปลงที่นะชอบ
เราไม่ได้แปลคือไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็แค่สวมเองไม่ได้แปลงอะไรเลยเหลือเชื่อต้องลองเองเนาะ
เชื่อคนเลยเชื่อ ต้องลองเองถึงจะรู้
ถึงจะรู้ เนี่ยค่ะเขาลองใส่กันอยู่นะคะ
ตอนนี้ไปแข่งกันใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ใส่ชุดหน้านะคะ ใส่ไปแล้ว
นี่ใส่ไป
เดี๋ยวไม่ เนี่ยแค่สวมเข้าไปแค่นี้เองค่ะ แต่จำนวนการใส่จำนวนตัวมันต่างกันนะคะพ่อดึงให้เขาดูหน่อย อุปกรณ์มันแค่บีบสวมค่ะ การใส่หลักการก็คล้ายๆกันแต่จำนวนตัวมันไม่เหมือนกันนะคะ
เข้าออกลำบากแล้วเนี่ย
นะครับเอาเอา
อ่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีกนะคะ อ่าเนี่ยลูกค้าจริงแบบจากราชบุรีใช่ไหมพี่
เอาออก
บ้างดีครับ
อ่าราชบุรีนะคะ เปิดร้านปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ ลูกค้าจริงใช้จริงค่ะ ขายมาจะสามสิบปีแล้ว ต้องลองเองแล้วจะรู้นะคะ ไม่ดีจะขายมาได้ยังไงจะสามสิบปีแล้วจดทะเบียนครบค่ะ
เดี๋ยวก็จะทำเสร็จไปให้พี่เขาออกไปแล้วให้เขาเหยียบกันเลย
เนี่ยใส่เข้าไปแค่นี้บีบสวมเข้าไป
ลอง มันจะประหยัดจริงไหม
ลูกค้าจริงใช้จริงค่ะ สนใจทัก inbox ได้เลย มีทั้งรับติดและจัดส่งสาขา